ลุงแกก็พยายามทำจนได้นะ เพิ่งได้เนี่ยได้ตอน4 ทุ่มดูสิ อินเทอร์เน็ต จริงๆแล้วอินเทอร์เน็ตบ้านนี้เราเพิ่งจะต่อใหม่นะ ขุดท่อเข้าบ้านเมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยป้าไม่ได้มาลุงแกมาคนเดียว
Vestfold og Telemark kan <clears throat> unnskyld, vente seg skyer, og så glimt av sol også her.
ตัวเนี้ย ตัวใหม่
Nedbør i de nordligste områdene, ellers
อาทิตย์ที่แล้วเขาขุดท่อเนี่ยเจาะบ้านเข้ามาให้ตรงเนี้ย
oppholdsvær. Østnytt starter nå straks. Denne sendinga er slutt. Ha en
เนี่ยตัวใหม่ แกก็งมอยู่ตั้งนานแกก็ทำไม่ได้สักทีทาสีบ้านไปด้วย วิ่งดูอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วแกก็ถอดตัวเก่ามาเนี่ย มาเสียบใหม่ ใช้ได้ งงมากเลย
Ordfører i Lom erklærer krig mot fylkestingpolitikerne.
ทีวี ใช้ได้แล้ว แต่ว่าต้อง ใช้
Vi skal grave opp alt mulig dritt, sa ordføreren
ไอ้เรา เตอร์ตัวเก่า นั่นหมายถึงว่า
kommunestyremøtet.
เราเตอร์ตัวเก่าเนี่ยก็คือ
Israels sikkerhetsminister oppfordrer palestinerne til å forlate Gaza slik at israelske bosettere kan bygge.
ใช้อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ ที่ใช้ได้นี่คือใช้อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์นะ
Bryne har ikke spilt i Eliteserien på over 20 år.
ไม่ใช่ อินเทอร์เน็ตที่เพิ่ง จะ
Nå nærmer de seg et opprykk
เดินสายเข้าบ้านขุ
med stormskritt.
ดมาจากถนนใหญ่แล้วเดินสายเข้าบ้านให้คือตัวนี้ใช้ไม่ได้แกถอดปลั๊กออกแล้ว
Velkommen til Kveldsnytt. Ordføreren i Lom, Christian Frisvold, gikk i kveld hardt ut mot fylkestingpolitikerne.
แกมาใช้ตัวนี้แทน เนี่ยอีก สองตัว นี้นะตัวนี้กับตัวนี้นะ
Det skjer etter at flere videregående skoler i Innlandet står i fare for å bli lagt ned.
เป็น อินเทอร์เน็ตบ้านที่เพิ่ง ต่อใหม่ แต่ ตัวเราเตอร์ตัวเนี้ย เป็นอินเทอร์เน็ต
Dette var budskapet på kveldens kommunestyremøte.
เก่าที่ใช้กับโทรศัพท์ อันนี้ ก็คือสัญญา
Så for min del
ณ
så er det erklært full krig.
Wi-Fi จากโทรศัพท์
Det betyr at vi behøver ikke være saklige lenger.
มือถือของ แก